โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราพักโรงแรมที่เชียงใหม่ได้หนึ่งคืนนะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปแม่ฮ่องสอนนะครับโดยผ่านอำเภอปายนะย้อนกลับไปแม่ฮ่องสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะแวะประทับตาที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับเก้าสิบเจ็ดกิโลนะจากนี้เดินทางครับผม เก้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีก็เราพักชาร์จแบตพวก power bank อะไรอย่างนี้ไปนะครับ ก็เอ่อจะไปแม่ฮ่องสอนนะครับก็แต่ก่อนคือแบบขี่รวดเดียวเลยนะกรุงเทพแม่ฮ่องสอนนะฮะแต่เดี๋ยวนี้นะพาแฟนมาด้วยนะครับก็เลยก็เลยทำความเร็วไม่ได้เท่าไหร่นะฮะก็ขับไปช้าๆแล้วกันนะครับเน้นกินลมชมวิวนะเดี๋ยว วันนี้จะมีไปที่ไหนบ้างก็โปรดติดตามชมด้วยนะครับกับช่องทีรถส้มนะฮะรถสปอร์ตที่แรงที่สุดในประเทศไทยนะครับผมแม่ฮ่องสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการบรรทุกของแบบว่าโคตรเยอะนะฮะกับรถ สองแสน โลแล้วเราจะขึ้นเขาไหวไหมนะครับตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงยี่สิบสี่ นะฮะก็จะถึง แม่ฮ่องสอนกี่โมงต้องมาคอยดูกันนะครับ อันนี้ก็ออกจากตัวเมืองเชียงใหม่มาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม <coughs> คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะ <laughs> ตอนมารอบที่แล้วแต่ตอนนั้นเรามาตอนกลางคืนนะครับ โอ้คนเยอะแน่เลยคือจริงๆคืนนี้ผมว่าจะไปนอนที่ปางอุ๋งนะแต่ว่าขอดูสถานการณ์อีกทีแล้วกันนะครับผมถ้าคนเยอะก็อาจจะเปลี่ยนที่นะเพราะว่าเยอะเกินไปเราก็ไม่อยากจะแบบว่าไปรวมตัวกันนะครับเพื่อความปลอดภัยอำเภอแม่ริมแล้วนะครับผมครับเดินทางเรื่อยๆนะตรงนี้ก็ไม่มีอะไร มีแต่รถติดกับรถติดนะครับซึ่งกรุงเทพหาดูได้ง่ายครับผม ไปครับขับเรื่อยๆเมื่อยก็พักเน้นชิลนะครับทริปนี้เราก็เริ่มน่าจะเริ่มเข้าสู่ทางคดเคี้ยวแล้วล่ะนะเพราะว่าโค้งมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ แต่ก็ยังโค้งไม่มากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ดูเราจะได้นอนไหนกันนะครับผมคนท่าทางจะเยอะนะครับ นี่ครับผมเส้นทางไปอำเภอปายนะฮะ มันก็จะคดเคี้ยวประมาณนี้นะครับผม ปายอีกหกสิบแปดกิโลเมตรนะครับผม รอบที่แล้วถ่ายอะไรไม่เห็นเลยนะเพราะว่าเรามาตอนกลางคืนนะ ออกจากเชียงใหม่ตอนเที่ยงคืนนะครับรอบนั้น เป็นคลิปที่โด่งดัง <laughs> กรุงเทพแม่ฮ่องสอนนะ คลิปนั้นเลยนะครับผม มาเส้นนี้เลยตอนกลางคืน เราก็ไปช้าๆนะครับ ไม่รีบ ขับอยู่ประมาณหกสิบ จะมีช่วงแซงบ้างนิดหน่อยนะฮะ คนหลังก็จะเกร็งๆหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ยหนาว มันทำให้เราชวนง่วง <laughs> โอเคครับผม เราถึงห้วยน้ำดังแล้วนะ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ก็เดี๋ยวเราที่นี่เราไม่น่าจะเที่ยวนะครับผม เอ่อ ก็จะขอแวะประทับตานะฮะ เฉยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปต่อนะครับ ทางโค้งด้วยนะ คำนวณ <laughs> คำนวณความเร็วยากนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เฮ้ย คำนวณเวลายากนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อเวลาไว้นะครับผม อีกอย่างหนึ่งทริปนี้เราหวานเย็นด้วยนะฮะ ไม่ได้รีบ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อยก็พักนะฮะ ตอนนี้ปวดฉี่แล้วเนี่ย โอเคครับ ขับเข้ามา สองกิโลนะ <sighs> ที่นี่อาจจะไม่ได้แวะนะครับผม เราจะไปต่อกันที่ เอิ่ม เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปปางอุ๋งก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะไปกางเต็นท์เนาะ โอเค หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะฮะ เดี๋ยวจากนั้นค่อยวนกลับมาแม่ฮ่องสอนนะครับ ถึงน่าจะบ่ายสามโมงเย็น โอ้โห ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ อืม มีคนช่วยประทับตาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงป้าย ไปครับ เดินทางกันต่อนะครับ ตรงนี้อยู่ห่างจากปาย สามสิบเอ็ด กิโลนะฮะ ไปเลยจ้า โอ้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  ช้าๆลงหน่อย อากาศเย็นมากไม่ต้องพูดถึงนะครับความเย็น <laughs> นะตอนนี้คือเย็นมาก รถผมไม่มีบอกอุณหภูมิด้วยดิเสียดายนะ โอ้ รถเยอะจังปางอุ๋งต้องคนเยอะแน่เลยนะเดี๋ยวเราต่อคิวไปแล้วกันขี้เกียจแซงนะครับมันอันตรายนี่ขนาดกลางวันนะเนี่ย <laughs> เพราะตอนขับกลางคืนมันไม่มีรถเลยครับท่านผู้ชมคือแบบน่ากลัวมากคือไม่มีใครสวนมาเลยอ่ะเอาเจอด่านตรวจซะอย่างนั้น แวะเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าเออง่วงนอน <laughs> ไม่ว่าจะมาตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ ง่วงนะครับ ใกล้แล้วแหละนะครับอำเภอปายใกล้อำเภอปายนะ <laughs> ยังไม่ใกล้ปางอุ๋ง อำเภอปายสิบสามกิโล แม่ฮ่องสอนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโล ยินดีต้อนรับสู่อำเภอปายถึงสักทีนะฮะ นี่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 สะพาน สะพานประวัติศาสตร์นะฮะ มาทีไรไม่เคยแวะถ่ายรูปสักที คนค่อนข้างเยอะนะ คนแออัดนะครับผม โอ้ยหนาวมากและเมื่อยมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เอ่อเส้นทางไปปางมะผ้านะครับอีกสิบหกกิโลนะ เราก็จะถึงปางมะผ้านะครับ โหมันคดเคี้ยวมากนึก นึกในใจตอนที่เรามากลางคืนขับไปได้ยังไง โอ้โห สุดยอดเลยนะไฟ ไฟสปอตไลท์ก็ไม่มีนะตอนนั้นน่ะ เป็นแค่ไฟเดิมแล้วก็ไฟสูงนะครับ ซึ่งแบบมันแคบมากมุมมองมันแคบเวลาเข้าโค้งทีนี่ คือแบบไม่เห็นโค้งเลยอะ ล้อไปแล้วแต่ไฟยังไม่ไปนะฮะ มีแต่คนแบบว่าขับรถประมาทหวาดเสียว <laughs> เราว่าเราขับซิ่งแล้วนะยังเจอคนซิ่งกว่าเราอีก หาจังหวะปลอดภัยแล้วก็แซงเอานะครับผม ไม่ปลอดภัยก็อย่าเพิ่งยืนพื้นแค่ห้าสิบกว่าเองนะ ถึงว่าใช้เวลา ห้า ชั่วโมงนะ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน <laughs> นะครับ เดินทางเรื่อยๆนะฮะ สู่เส้นทางอันคดเคี้ยว ดูซิว่ารถ สองแสน กิโล จะขึ้นโค้งขึ้นทางชัน ไปยังแม่ฮ่องสอนได้หรือไม่ โปรดติดตาม <laughs> คือรถ สองแสน โลแล้วถ้าไม่มีโควิดนี่คือน่าจะทะลุ สามแสน นะฮะ มีโควิดก็ยอมรับตรงๆว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะ เพราะว่ากลัวนะครับ ไม่อยากติดก็ดีที่สุด ติดไม่เท่าไหร่นะ กลัวไปแพร่เชื้อให้คนอื่นเขาต้องแบบว่านะ เอิ่ม เขาเรียกอะไรอะ ให้คนอื่นเขาลำบากไปนะฮะ ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะฮะ ไป บ่นเยอะแล้วเราอะ <laughs> คือถ้าไม่บ่นก็ไม่ได้มันจะหลับนะครับ เต็มนะครับ บ้านพักเต็ม กางเต็นท์เต็ม โอเค <laughs> ก็เดี๋ยวว่าจะไปแม่ฮ่องสอน ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ว่าจะไปหาที่พักอยู่แถวนั้นนะครับ ถ้าไม่มีก็กลับเชียงใหม่นะ ไปขับรถห้าชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวขี่วนมาให้ชมบรรยากาศเฉยๆเลยไปเดินทางกันต่อครับ ขับรถทั้งวันนะวันนี้ ลุ้นว่าจะทั้งคืนด้วยหรือเปล่า <laughs> โอเค อิ่มท้องก็โอเคแล้วนะครับ ไปขับรถไปต่อชิวๆ บายบายปางอุ๋ง เดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ไว้มีโอกาสนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์แล้ว ก็มาหากางเต็นท์ที่นี่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ เพราะว่าเราอกหักจากปางอุ๋งมาแล้วเมื่อกี้นะครับ พอดีคนเยอะนะครับ แล้วก็เต็มมากเลยที่นู่น พอดีเราก็ไม่ได้จองเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเต็มนะ ที่นี่ก็ไม่ได้จองนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเต็มหรือเปล่านะครับ มาทางตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะ คืออันนี้น่าจะเป็นที่ทำการอุทยานนะครับ ก็ส่วนตัวน้ำตกจริงๆอาจจะเอ่ออยู่อำเภอแม่แจ่มนะ ผมไม่แน่ใจ ทางทางไปทางนั้นนะครับ อีกสามร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมายโอเครู้เรื่อง thank you กางเต็นท์นะครับพี่ตรงนี้เหรอเนี่ยหนึ่งหลังครับ <laughs> อ๋อขอบคุณครับคุณขอบคุณมากครับไปครับเดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์กันได้แล้วนะอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์นะตอนสี่โมงเย็น อันนี้แม่น้ำอะไรอันนี้แม่น้ำอะไรอ่ะแม่น้ำปายนี่ครับโอเคครับเราขอกางเต็นท์ก่อนนะตอนนี้ใกล้หมดแรงเต็มที่ละเล่นน้ำได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าตอนเช้าจะมีหมอกตรงนี้นะหรือว่าเราจะไปนู่นไปครับเดี๋ยวเราอันนี้ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปขี่รถเล่นในตัวเมืองหน่อยอันนี้เป็นแม่น้ำปาย ไปครับไปหาอะไรกินตัวเมืองหน่อยดีกว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกยี่สิบหก นะครับ ถึงแล้วครับผมตัวเมืองนะ เอ่อพอดีเราเพิ่งกินข้าวไปด้วยเนาะ <laughs> ทำตัวไม่ถูกเลยคราวนี้ ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองขีด ปั๊มน้ำมันน่าจะอยู่เส้นหลัก นะผมว่า น่าจะตรงไปนะถ้าจำไม่ผิด บรรยากาศตัวเมืองตอนนี้ก็ ถือว่ารถยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วิวยามเย็นนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปลงไปตัวเมืองละ ไปหาอะไรกินสักมื้อหนึ่งแล้วก็เข้าเต็นท์นอนนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราแวะหาอะไรทานนะครับก็วันนี้ก็หมดไปอีกวันหนึ่งกับการขี่รถ ห้าชั่วโมงนะฮะเป็นทริปวันที่ห้าทริปปีใหม่วันที่ห้าของเรานะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม โอ้รถแสนกิโลเราก็ยังขับมาได้นะฮะ เอ้ยสองแสนโลละ